โอ้ <laughs> โอ้ เรื่องมันเศร้า ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้พี่น้องฟังสักหน่อย สักหน่อย โอ้ย น้ำตาจะไหลอีกรอบครับนะ โอ้ย ก็จะมีบ้านหลังนี้ โอ้ย แต่ก่อนชีวิต ม.ศ. ครับ โอ้ ตลอดตนชาติกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ ไม่ใช่น้ำพักน้ำแรงผมหรอก แต่น้ำพักน้ำแรงน้องสาว โอ้ย ยกความดีความชอบให้เขาสักหน่อย <laughs> ผมมันไม่เอาถ่าน โอ๊ย เอาดิ ไม่เอาได้ยังไง นี่ครับนะ กว่าจะมีบ้านหลังนี้ โอ้ แต่ก่อนแล้วหลังเท่า เขาเรียกว่าเฮือนหลังท่อกาไฟ โอ้ย พูดมาแล้วมันเศร้า <laughs> นี่แหละคือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของน้องสาวผม ยกความดีความชอบให้เขาสักหน่อย เขาจะรู้หรือเปล่า ก็ซ่างมัน <laughs> นี่ครับนะ โอ้ ดู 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 นี่เขาบอกเขาทำงานเหนื่อยมา น้องเขาจะเหนื่อยนะครับ แต่เขาไม่ยอมหยุดครับ นี่แหละเขาอยากได้สิ่งที่ฝันคือบ้านหลังนี้ครับเนาะ โอ้ยเนาะ น้ำตาจะไหล พูดมาแล้ว โอ้ ซึ้งใจสุดๆ <laughs> นี่แหละครับ ขอบคุณมากมายนะครับ แต่ก่อนหลังเล็กจริงๆ นะครับ เขาเรียกว่าเฮือนหลังท่อกาไฟนี่แหละ ประมาณนี้ครับเนาะ นี่แกจะทำงาน 2 วันน่าจะไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเนาะ แต่มันเป็นความลับของทางราชการ อย่าไปบอกเขา เดี๋ยวเขาจะได้นานนะ <laughs> นี่แหละครับเนาะ โอ้ จริงๆ นะครับ แต่ก่อนบ้านหลังเล็กๆ นะ โอ้ย ตรงพื้นเหยียบพื้นดินเนี่ย พื้นดินจะเป็น เขาเรียกว่า คือดินพ่นนะครับ จะเป็นแข็งๆ โอ้ยเนาะ ที่นอนก็จะเป็นเตียง โอ้ย น้ำตาจะไหล พูดมาเรื่องมันเศร้า ตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จให้หมู่เจ้าฟังเหมือนกันนะ มันสิเป็นจั่งใดวะ โอ้ย พูดมาแล้วเศร้า โอ้ย น้ำตาจะไหลอีกรอบแล้ว โอ้ย อันนี้ความสำเร็จหรือความภูมิใจของผมอีกอย่างหนึ่งครับเนาะ ที่น้องสาวเขาทำให้ เขากู้มา 4 ล้านนี่เขาใช้หมดแล้ว โอ้ อีก 10 ปี 10 ชาติ 4 ล้านผมก็มีปัญญาหาครับเนาะ โอ้ แต่น้องมันเก่งยอมรับนะครับ ทุกคนนะครับที่มีบ้านทำบ้านได้หลังสวยๆ นี่ผมยอมรับสุดๆ เลยว่าเก่งจริงเก่งจังครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลเลย อย่าไปบอกเขานะ เป็นความลับทางราชการนะครับเนาะ เอ้ย อีห่ามึงเอ้ย อีหล่ามึงเอ้ย อีห่าพะนะ ขออนุญาต <laughs> โอ้ย นั่นน่ะมันลืมคำนะครับ โอ้ นี่เขาเรียกว่ามันตกกะมะ โอ้ น้ำตาจะไหลหลั่งอีกรอบครับนะ นี่แหละครับ คือเรียกว่าความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของผมนะครับ ที่น้องสาวทำบ้านหลังนี้ให้กันไปเท่าไหร่ล่ะครับเนาะ พอดีเพื่อนเหน่ง ยกความดีความชอบให้เพื่อนเหน่งนะ เหน่งมังกรครับเนาะ โอ้ย ฉายาไอ้หนวดจิ๋มครับเนาะ โอ้ย อบต. อบต. เหน่งครับ แล้ววันนี้คืนนี้ครับเนาะ ความชอบดีชอบให้เขาหน่อย แต่ก่อนแกจะรับเหมาก็ต่อเติมก่อสร้างดีแล้วครับ หลังแรกของมัน แล้วมันก็ได้งานเยอะแยะครับเนาะ แต่ไม่รู้มันเอาตังค์ไปไหนหมด มันบอกว่าไม่เหลือสักทีครับเนาะ โอ้ยนะ <coughs> โอ้ <laughs> ฝากร้านด้วยครับ เหน่งมังกรนะครับ มังกรหยก หยกอะไรไม่รู้ครับเนาะ บ้านยังเครือด่านน้อยครับเนาะ โอ้ย ทำงานก็เงียบๆ ดีที่มีหนวดจิ๋มครับ เห็นหนวดมัน เออ วันหลังจะถ่ายรูปมันให้ดูครับ มันมีดีอยู่ที่หนวดจิ๋มครับเนาะ แต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับเนาะ เวลาผ่านด่านนี่เจอตำรวจมันบอกมันเลย ตำรวจปล่อยครับ รู้จักเปล่า เหน่งมังกร โอ้ย ใบสั่งทันแล้วครับนะ <laughs> ฝากหน่อยครับนะ ติดต่องานได้ทุกอย่าง ต่อเติมแล้วทำบ้านเป็นหลังนี่ เหน่งมังกรครับเนาะ โอ้ย คุณต้องลอง ถ้าไม่ลองคุณไม่รู้ครับ อ๋อ น้ำตาจะไหลๆ เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้มีอะไรนะครับ <laughs> ผมก็ ผมแค่ปลูกซื้อต้นไม้ให้เขาครับเนาะ มีส่วนร่วมแค่นั้น โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง นี่ครับเนาะ โอ้ พามาดูรอบๆ บ้านครับเนาะ โอ้ นี่แหละคือความภูมิใจของผมอีกอย่างหนึ่ง และน้องสาวและพ่อกับแม่ครับ โอ้ แต่ตอนนี้ผมคือลูกพ่อแม่โซถิ่มครับเนาะ โอ้ย น่าจะทิ้งกันไปด้วยนะ ถ้าถิ่มกันถิ่มกันไปดีกว่าเนาะ หยอกหยอก นี่ครับ โอ้ เป็นไง โอ้ เป็นไงครับเนี่ย ตีน่าเศร้าเล่าความเท็จให้พี่น้องฟังนี่ โอ้ น้ำตาจะไหล ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แม่ม่ายแม่มานแม่ลูกอ่อนและแม่ฮ้างลูกติดและผู้สาวส่ำน้อยครับนะ ถ้าแม่มานกดติดตามนะครับ แม่ฮ้างกดติดใจครับ แม่ลูกอ่อนและแม่ฮ้างลูกติดและผู้สาวส่ำน้อยกดติดตามแล้วก็ติดใจ เฮ้ย ผมยังบอกเลยครับ ผมจะพาป้าผู้ตามไปกด แล้วก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียว สวัสดีผีจกหัวครับนะ